วันนี้พามาดูภูเขานะคะ อ่าติดกับนอร์เวย์ เมื่อกี้ก็ถ่ายรูปเอาไว้เป็นภาพนิ่ง เป็นภูเขานอร์เวย์เนาะ ตรงนี้จะเป็นที่ของสวีเดนติดกับนอร์เวย์ ที่เขาแข่งสกีกัน อันนี้เป็นเป็นบ้านเป็นหลังๆสำหรับ Darling, a paper this come here. I see paper all the time. Thank you. Uh, yes, thank you. ทีนี้มันมันครึ้มนะคะ มันมืดครึ้ม ไม่ใช่ดูข้างๆ มีแต่ต้นไม้ ฝนตกละลืม เขาพูดละลืม ให้ดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ Look nice. Can look mountain. Not quick, darling, because I make YouTube YouTube. ทางไหน Maybe you back. You can back.
Can go on. I don't know where to go.
Uh, may, maybe this back up away.
I think I this I go this way.
Yes, yes. มีแต่ต้นไม้ หนาวมาก อากาศเย็น How degree now? ที่มองไปไกลๆนะคะเนาะมันไม่ค่อยดวงอาทิตย์เนาะมันฝนอะมันครึ้มอยู่ตลอดเวลา
Eight. Eight degree.
โอ้แปดองศา หนาวมาก จะมีบ้านพักที่เขาเอาไว้เขาซื้อเอาไว้เนาะคนมีเงินเขาสร้างเอาไว้พักผ่อนจะมาดูการแข่งขันของสกี เนี่ยข้างๆเนี่ย เป็นข้างๆอ่ะมีบ้านหลายหลังอยู่ค่ะ เป็นหย่อมๆ Not fat, darling, not fat.
A lot of car coming after me.
Really?
Yes. I can go inside here maybe.
Wait, wait, okay.
Let me go.
I see. ก็จอดป่าเนาะมันมีหมีด้วย ข้างบนนั้นก็จะมองมันมืดหน่อยเนาะมันก็เห็นบ้านที่เขาพัก ข้างในจะเป็นบ้านพัก ไม่ทันเลย นี่จะเป็นที่พักสำหรับคนมาดูเขาแข่งสกี ข้างบนนั้นก็จะเป็นภูเขา นี่นะคะ มองเห็นแล้ว อันนี้สวยมาก โอ้ยดีนะเขานำพาเข้าไปด้วย อันนี้ อันนี้นะคะ ข้างบนภูเขานั่นแหละที่เป็นเขาแข่งกีฬา
Yeah, you can ski there. You can ski there.
I I can walk. I can little walk.
You can go out here, yes.
Yes.
Can go out.